ครับก็ต้องพึ่งพาเขา ถอดเอาสูตรท่านน่ะถอดสูตรไหนเอา
ผมไม่รู้เลย
ก็ถอดน็อตคลิปเปอร์ออกแล้ว
ไม่สูตรก็มีสูตรใครสูตรมันครับ
แล้วแต่ถอดไหนเอาค้อนทุบก็ได้ค้อนมันมี
สูตรเขาครับ ไม่สูตรที่สมมติเราอยู่ที่บ้านนะผมไม่ไปยุ่งกับท่านสูตรไหนแต่สูตรเมื่อกี้ผมเขียนลิขสิทธิ์ไว้นะห้ามลอกเลียนแบบ ห้ามทำตามด้วยทำตามผมหัก100นะ
มั่ว
เอาผมเขียนลิขสิทธิ์ไว้ว่าผมจะหาเจอผมต้องถอดกี่คัน แล้วช่างในประเทศไทยไม่มีใครยิงโซนิกแบบผมนะเอาจริงๆลุงเคยเห็นใครยิงไหมตั้งแต่เกิดมาน่ะ
เอาเปลี่ยนน็อตเบรก
เคยเห็นใครฉีดแบบผมไหมไม่มีทางเอาจริงๆตั้งแต่เกิดมาเคยเห็นไหมล่ะ เคยเห็นใครฉีดไหม เข้าไหมอันนี้เข้าไหม ว่ะหัวมือแข็งแสดงว่ามือผมไม่แข็งว่ะ
มือผมแข็ง
โอ้ใส่ง่ายอ่ะผมใส่ไม่เข้าว่ะสูตรเขาใส่เข้าครับ ไหน อย่าไปดันนะตัวนี้ไม่เอา อย่าไปฉีดได้เปลืองพวกผม ไอ้ตัวนี้เขาไม่ให้เงินหรอก
ตอนลื่นก่อน
ไม่ให้หรอกสูตรนี้ใช้ไม่ได้อย่าไปดัน เอาไปห่างๆเลยตัวนี้ไม่เอา
ทำไม โอ้นี่ง่ายสุดแล้ว
บอไม่เอาอย่าไปทำ ผมไม่เอาเลยผมทิ้งอะซีแคมผมอะ
ตายจริงอยู่
เลยทิ้งอยู่ตรงไหน
ทิ้งเลยเต็มเลยเนอะ
พี่ชายไม่
ทิ้งอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในนอนเลยในห้องเต็มเลย
อ๋อเดี๋ยวผมไปเอามางั้นนะไม่เป็นไรเขาทิ้ง
เอาไปทิ้งหน้าห้องน้ำไป
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเอา
ห้องน้ำต่อไป
ทิ้งไว้ฉีดไอ้นี่ก่อนนี่ฉีดไอ้นี่ก่อนเลยที่สลักอ่ะ
ไม่ผมดีใจนะเธอบอกแกบอกว่าทิ้งอ่ะ
อ๋อ เอาไอ้นั้นตัวล่างมาใส่ด้วยตัวล่างอ่ะ
ว่าผมชอบเก็บของเก่าเอาไปใช้
ไหนอะ
เอาตัวล่างมาใส่จระบีก่อน
เอองงแล้ว
อยู่ไหน
สูตรนี้ก็ใช้ได้แต่ผมใส่ไม่เข้าวันนั้น
ท่าน ของเราครับจาระบี
อย่าเอาจระบีสีเขียวเอามาสองปองเลย
ใส่เหมือนพี่จาก็ไม่ได้โดนลิขสิทธิ์โอ้ย
เอาผสมผสมผสม
ใช่ไหม
ผสมเอาผสม
จะใส่เหมือนพี่จาก็ไม่ได้โดนลิขสิทธิ์
เอาผสม
ไม่ถ้าใส่สูตรนั้นมันจะสวยงามกว่า
ผสมผสมผสมเลย ผสมดิ
บอกว่าอย่าไปผสม
เอาเดี๋ยวโดนด่าอีก
เหมือนเหล้าขาวผสม
เอาทานไป อ๋อพอ
ไอ้นี่แหละ
กินเลยตอน
ผสมโซดา
ไปหาหมอเจอหมออายุเด็กๆอ่ะหมอพูดอย่างไร บอกลุงทำไมไม่ดูแลตัวเอง
แต่คำนี้ผมไม่ชอบเลย
พอไปเจอหมอแก่ๆทำไง
เห็นหน้ามัน
โอ้หมอแกไม่เคยว่าอะไรบอกเขากินไปเถอะ
แจ้งข่าวเลยนั้น เรียกลุงได้ไงวะ
ไม่ถ้าหมออายุมากหมอก็ไม่สนใจบอกกินไปเถอะ หมอก็กินมาเห็นตายเลยหมอพูดอย่างนี้ หมอจะได้มีคนไข้เยอะๆหมอคิดอย่างนั้น
พูดอย่างนี้มาก
อ้าวหมออายุมากก็พูดอย่างนั้นกินไปเถอะหมอจะได้มีคนไข้เยอะ เป็นผ้าเบรกโอ้สูตรนี้ก็ดีเหมือนกันปะเราใส่ไม่ได้สูตรเมื่อกี้
บางคนก็ความคิดไม่เหมือนกัน
ต้องเอาไอ้โซนิกฉีดอันนั้นก่อนนะ
มีของแถมด้วย
อย่างบางคนเขาไม่เคยเอาตูด
เอาโซนิกฉีดไอ้ตรงร่องมันอ่ะตรงไอ้ เนี่ยตรงไอ้ตรงผ้าเบรกข้างล่างอ่ะฉีดหน่อย
ฮะ
เอาโซนิกฉีดตรงนั้นหน่อย
ไหนครับ
เอามือชี้ถึงล่างเนี่ยตรงไอ้นี่น่ะสี่ตัวเลย แล้วฉีดจานมันหน่อยปะฉีดจานอ่ะฉีดไปเลย ฉีดจานมันเนี่ยฉีดข้างในเนอะฉีดข้างในนิดนึง พอแล้วแค่นั้นอ่ะพอแล้ว ดันลูกสูบไป อันนี้สูตรอีกสูตรหนึ่งครับฝั่งนู้นสูตรผมฝั่งนี้สูตรเขาสูตรทั่วไปอย่างนี้
อันนี้สูตรลักไก่
นี่อยู่ข้างนอก
รักไก่เลยเหรอ
ไหนสีแคมอยู่ไหนเอาสีแคมมาเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอามาไหนเอาสีแคมมาใช้
เอามาคนละสูตรได้ไหม
เอาสีแคมมา
เออเราไปเอาสูตรเขาอย่าไป
เห็นไหมล่ะถ้าเอาไปไกลงาน
ไหนอยู่
เอาสูตรเขา
เข้าเลยไหมล่ะ
ไหนสีแคมโอ
เราอย่าไปเอาสูตร้เขา
ยเอานี่ไป
เราอย่าไปเอาสูตรเขา
อันนี้มันหมุนเห็นไหมตัวแหวนมันจะหมุนมันจะทำให้นั้นเข้าได้ดีแล้วนิ่มด้วยแล้วโอริงยางไม่เสียด้วย ใช่สีแคมเนี่ยมันจะดันไงเห็นไหม ไหนอยู่ไหนสีแคมไปเอามา
ไม่
เอามาถ่ายคลิปหน่อยเดี๋ยวโอ
สูตรใครสูตรมันสู้ตรใครสูตรมันสูตรใครสูตรมัน
ใช้ไม่ได้อยู่เนี่ย
สูตรใครสูตรมัน
อ๋อเนี่ยโอ้ไฟไม่ชัดเลยชัดแล้วครับเนี่ย สูตรนี้ดีสุดครับ
สูตรใครสูตรมัน
ดีกว่าซีแคม ซีแคมเลิกเลยครับ ถ้าเห็นเอาตัวนี้ไปใส่เมื่อไรนะผมเก็บค่าลิขสิทธิ์ถึงอูนะ
ว่านั่นน่ะ
อันนี้ของผมอ่ะได้ตัวนี้แต่เห็นเอาไปทำเมื่อไรนะมีเรื่องเลย
โอ้ไม่ มีใครทำหรอก้
โอ
รุ่นนี้ไม่มีใครก๊อปหรอก
มีคนก๊อปไป5อูแล้วตัวเนี้ย ไอ้นั่นก๊อปไปแล้วด้วยรัตนบุรีชุมพลน่ะก๊อปไปแล้วแล้วยิ้มแห่มาด้วย ไอ้ถอดกรองโซล่าก็ผมไปแล้วแต่ก่อนนี้มีใครถามไหมถอดกรองโซล่าวีโก้นะ มีคนก๊อปไปแล้วประมาณ5อูอ่ะ แล้วก็ยิ้มแฉ่งๆมาอยู่ เอาแบบไปก๊อปอยู่ไม่ได้หวงวิชา ยันเหยียบเบรกหน่อย
ไม่ต้องเหยียบ
ไม่ไปย้ำเบรกหน่อย
ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบ
ยังไม่เสร็จ
ไม่ไปย้ำทีหลังย้ำก่อนนะ ใส่ข้างหนึ่งแล้วก็ย้ำก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลูกยางมันจะบวมันจะไม่นี่ดันไม่พอ ต้องย้ำข้างหนึ่งก่อน ถ้าใส่อย่างนี้ผิดสูตรต้องไปย้ำเบรกให้แน่นข้างหนึ่งก่อนแล้วค่อยใส่ต่อ
เอาแล้วผิดสูตรแล้วเอาแล้วโดน
ผิด ยกซ้ายยกขวาหน่อย จับดิสเบรกไว้หน่อย นั่นแหละ อันนี้สูตรทั่วๆไปก็ใส่แบบนี้เลยครับแต่เราถ้าช่างมือนิ่งๆจะใส่ไม่เข้าครับใส่จาระบียางน็อตเอาออกมาก่อน
อ๋ออันนี้เขาเป๊กแล้ว
ไม่มือ
นี่เขาเป๊กแล้ว
ดูนิ้วเขาดินิ้วแม่งยังอะไร ใช้เทนโคนได้นิ้วเหรอ
เขาเป๊กแล้ว
กด
เป๊กแล้วไม่เป็นไรเป๊กแล้วของมือเขานิ่ง ถ้ายังไม่เป๊กนี่สั่น
ชีวิตคนอีสาน
เดี๋ยวกลับกินเบียร์กลับไปกินบ้านเนี่ยผมอยากเลี้ยงกันแต่ผมกลัวเมียเขาด่า
เมื่อวานผมบอกว่าผมจะกลับไปกินบ้านเขาไม่ให้
นั่นแหละไปกินบ้านเลยเราไม่ว่ากันหรอก
เมื่อวานอยากกินมากเลย
บอไปกินนู่นกินนี่
อ๋ออยากไปกินที่บ้าน
ไม่ให้กินที่ไหนก็ไม่กิน
เออ
ไม่ให้เงินขอเมียได้เมียไม่ให้เงินที่เลย
ทีนี้ไม่ให้ทีนี้ ครับรู้แล้วครับ
เอาแล้วงานเข้าเลย
นั่นของคนจริง
ไม่กินแล้วป่วยเนี่ยรับไม่ได้ไปย้ำเบรกก่อนอย่าเพิ่ง ลุงเหยียบเบรกเลย ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปรถเลยย้ำช้าๆเด้อสัก5 ครั้งครับ ครับ 5 ครั้งครับย้ำไป
นับไปหนึ่งสองสามสี่
นับดังๆเลยนะ
ย้ำไป
เอา
ช้าๆนะย้ำไปเรื่อยครับ
สาม
ย้ำไปเรื่อยย้ำไป
สี่
อีกครั้งหนึ่ง
ห้า
ปล่อย พอแล้วได้แล้วครับได้แล้ว
เอาแล้วนี่ห้านี่มันแรงเลย
จะหมุนเกี่ยวอะไรวะ
ไม่ต้อง
หนึ่งสองสามได้แล้วโอ้สี่กับห้านี่มันแรงนะ
ทีหลังต้องย้ำก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวมันเสียของถ้าไม่ย้ำก่อนนะ
นี่สูตรนะสูตรนะต้องใส่นี่ต้องใส่ยา
ต้องย้ำเบรกก่อน ถ้าไม่ย้ำนี่ ถ้าไม่ย้ำมันจะบางทีมันดันไปลูกสูบมันเสียไอโอริงมันอ่ะ แต่ถ้าดันครึ่งหนึ่งแล้วก็ย้ำให้แน่นมันก็ใช้ได้อยู่ โอ้ยผมเจอวีโก้ผมไปไม่ถูกเลยวันนั้นน่ะโอ้ซวยเลย แล้วลูกค้าหายไปเลยนะไม่เข้าอู่ผมอีกเลยวันนั้น ผมไล่ลงไม่ได้อยู่คนเดียววันนั้น
เขาทำไม่ได้
ฮะ
เขาถูกใจมากเขาทำ
ไม่มีใครช่วยไง แล้วไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนช่างวันนั้นน่ะผมให้ช่างไล่ลงคลัตช์ไม่ได้เห็นไหม ช่างอะไรชื่อยันไล่ลงคลัตช์อีซูวันนั้นไม่ได้จำได้ไหม อีซูทีอาร์อ่ะ สองคนช่างบีนะ ช่างอะไรชื่อยันเนาะ ครับไล่ลงคลัตช์ไม่ได้อ่ะ
ตรงไหนเนาะตรงนี้ครับตรงนี้เขาได้เลย
คลัตช์อีซูไล่ลงไม่ได้ครับ กี่ชั่วโมงอ่ะ4 ชั่วโมงไล่ลงคลัตช์อีซูไม่ได้อ่ะ
ผมรู้อยู่เขาทำ24 ชั่วโมง
ป่ายางนะ
ครับ
ป่ายาง24 ชั่วโมงนะ
ไล่ลงคลัตช์อีซู4 ชั่วโมงไม่ได้สองคน ครับช่างบีน่ะตื่นเช้ามาผมไล่กี่นาทีตอนเช้าอ่ะ อย่าพูดได้อายเขา
ไม่พูดผมปิดปากแล้วครับผมเอารถออกก่อนโอเคขอบคุณครับ
ได้แล้วครับ ล้อให้แน่นลงไม่แรงก่อนแล้วก็คันล้อครับ โอ้โหตัวใหญ่แม่งหมุนเห็นแต่แรงใหญ่หมุนเอาหมุนเอา ต้องขันอีกทีนะ ใช้เครื่องมือที่มาตรฐานครับ มาตรฐาน อุตสาหกรรมครับ
โอ้น็อตขาด
อ๋อ120 นิวตันเมตรช่างเขาขันทุกวันเขารู้ครับ
โอ้ประแจงอเลยนะ
นี่นะ
โอ้ขันนะประแจงอเลย
อ๋อ เชื่อมแล้วเชื่อมอีกเฮ้ยพวกนี้ตัดทิ้งเนี่ยอายเขาอ่ะ
ใช่ช่างเขาเชื่อมมาอยู่ ช่างเขาเชื่อมมาอยู่
อะไรมาเชื่อมสวยๆดีกว่า
วนรอบนึง
พอหมดแล้วบ่
หมดมันเหลือตัวหนึ่งนะทุกคนนะ
ล้อหลังด้วยช่าง ไม่ล้อหลังด้วยครับ ล้อหลังด้วยตัวเดียวพอได้ล้อหลัง เดี๋ยวล้อหลังด้วยครับ สองตัวก็ได้ตัวเดียวก็ได้
ไป
พออีกตัวหนึ่งพอข้างนู้นครับพอแล้ว เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ มันไม่แน่น่ะเขาขันมาน่ะเขาขันปอนไงเขาขันเบา เห็นไหมล้อหลังครับ เนี่ยทฤษฎีผมอ่ะผมบอกแล้วไงเขาขันปอนไงเขาขันเบาอ่ะ ถามว่าดีไหมก็ดีแต่มัน ไม่สะใจ พอแล้วโอเคหมดแล้วเนาะ
บอลต้องให้ผมตั้ง
เหลืออะไรอีกหมดแล้วเนาะเดี๋ยวลองรถก่อน ปิดไป อย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูก่อน เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยวเผื่อช่างเขาวางยาเขาถอดหัวเทียนออกเมื่อกี้ เอาหัวก่อนแตกก่อนนะ แตกก่อน ไฟไม่โชว์ครับ ถอดคอยคอยมันรั่วครับ คอยสูบ3นะ P0303 ครับ เครื่องนิ่งอยู่มันเครื่องโอเคแล้วครับ P0303 อย่าบอกว่าลืมไปฉายไว้นี่นะขำกลิ้งเลยเอ้ย วานลืมไปฉายไว้อยู่ในรถ วานลืมไว้ในวานไม่ได้ลุงวางกับพื้นเดียวนี่ให้